ต่อกันที่อีกหนึ่งสาววัยใสสาวคนนี้ต้องบอกเลยว่ามีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะแจ้งเกิดจากเวทีเดอะสตาร์นั่นก็คือน้องนทนั่นเอง วันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลเพลงที่ ห้า แล้วนะคะกับเพลงเขิน วันนี้เรามีเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี มาฝากกันด้วยค่ะ
เป็นนักร้องสาวที่มี character แบบแนวๆสบายๆ จนทำให้หลายคนหลงรักแบบหัวปักหัวปำกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวนทพนายางกูล ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็กำลังจะมีซิงเกิลเพลงที่ ห้า ในอัลบั้มล่าสุด ที่มีชื่อว่าเพลงเขิน เพลงฟังสบายๆสไตล์สาวนทที่ผสมผสานความเป็นดิสโก้เข้าไปในเพลง ส่วนเบื้องหลังของ เอ็ม วี เพลงนี้จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกัน พร้อมกับไปฟังบทสัมภาษณ์ของสาวนทกันด้วยค่ะ
วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี นะคะ เพลงที่ห้าของนทค่ะชื่อว่าเพลงเขินค่ะ ก็เหมือนกับว่าเวลาเราแอบชอบใครอย่างเงี้ย เวลาเขามาหาเรามาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย หรือแค่มองเราเดินผ่านเงี้ยเรารู้สึกเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดเขามาบอกเราเหมือนกันว่าเราเขาเราก็ชอบ เอ้ยเขาก็ชอบเราอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งเขินเข้าไปใหญ่เลย ก็คิดคอนเซปต์เพลงว่าอยากได้แบบไหน หา reference มาว่าเพื่ออยากได้เพลงแบบประมาณนี้นะ แล้วก็แบบตอนโซโล่ก็อยากได้เป็นอย่างนี้นะ คือแบบเพลงเราเราเรามาจากตัวเราจริงๆเลย เป็นตัวตนมากๆค่ะ ตอนโซโล่ คือแบบโซโล่บางเพลงอาจจะมีโซโล่กีตาร์ โซโล่เครื่องดนตรี โซโล่เปียโน โซโล่กลอง หรือ ad-lib หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คือไม่ เรามี scat scat ก็คือการโซโล่ปากเลียนแบบเสียงเครื่องดนตรีค่ะ วันนี้ใช่ วันนี้ถ่าย เอ็ม วี เรื่องเสื้อผ้าเองนะ พี่เขาบอกว่าอยากได้เสื้อผ้าที่มันแบบมีสีสันเยอะๆหน่อย ก็เลยจัดเต็มให้เลย ถ้าเกิดเล่นบอลลูนสีรับรองชนะแน่นอนนะ เพลงนี้คาดหวังว่าจะให้ทุกคนสนุกกับมัน มีความสุขกับมันค่ะ
เห็นแบบนี้สาวนทเธอไม่ได้ทำแค่ร้องเพลงอย่างเดียวนะคะ เธอยังมีส่วนร่วมในเพลงหลายอย่าง รวมถึงสาวนทของเราก็ยังจัดแจงเป็น costume จำเป็นเลือกสไตล์เสื้อผ้าที่ใช้ใน เอ็ม วี ตัวนี้อีกด้วย โดยเสื้อผ้าที่เลือกใช้ก็จะมีสีสันสดใส ท้าทายสายตาคนรอบข้างกันเลยทีเดียว ยังไงก็อดใจรอกันสักนิดค่ะสำหรับ เอ็ม วี เพลงเขิน สิบแปด เมษายนนี้ได้ฟังและก็ได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ